สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิรินทาโรจน์บุญถึง ที่มาของคำว่าสิรินทานะคะ ดิฉันเองก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่า ที่มามันมาจากอะไรทำไมพ่อและแม่ถึงตั้งให้นะคะ แต่ดิฉันทราบความหมายของมันดี ความหมายของคำว่าสิรินทาคือผู้มีมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ค่ะ ส่วนนามสกุลของดิฉันนะคะ ดิฉันใช้นามสกุลของคุณพ่อค่ะ ชื่อเล่นของดิฉันนะคะ ชื่อดีมค่ะ พ่อและแม่เป็นคนตั้งชื่อนี้ให้นะคะ ถ้าถามว่าทำไมชื่อดีม เพราะว่าช่วงเวลานั้นที่แม่ตั้งท้องดิฉันนะคะ แม่กับพ่อมีรถคันแรกด้วยกันก็คือดีม125ค่ะ ก็เลยตั้งชื่อดิฉันว่าดีมตามชื่อรถคันแรกของพ่อและแม่ค่ะ ดิฉันนะคะเกิดวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน พศ 2546 ค่ะ ภายในบ้านอาศัยอยู่ด้วยกัน 4 คนค่ะ มีพ่อ มีแม่ มีน้องชายคนเล็ก แล้วก็ตัวดิฉันเองนะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวคนโตค่ะ ซึ่งน้องชายคนเล็กนะคะกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ การศึกษาของดิฉันนะคะ ดิฉันได้รับการศึกษาตั้งแต่อนุบาล 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ที่โรงเรียนวัดหนองพยอมค่ะ และได้มาศึกษาต่อที่โรงเรียนชุมแสงสงครามอุดรคณารักษ์อุปถัมภ์ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะ ความสนใจของดิฉันนะคะ คือการขายของออนไลน์ค่ะ จุดเริ่มต้นของการขายของออนไลน์นะคะ คือช่วงเวลานั้นที่เราอยู่ประมาณป.6 ค่ะ ซึ่งเราอยากได้เสื้อตัวหนึ่งมากๆ ซึ่งมันตามเทรนด์และตามกระแสในช่วงนั้นมากเลยค่ะ เราก็เลยแบบขอแม่ว่าแม่เราอยากได้เสื้อตัวนี้นะ มันราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แม่ก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อเลย มันแบบว่ามันยังไม่จำเป็นมากเท่าไหร่ เก็บเงินไว้ใช้ภายในครอบครัวก่อน เพราะว่าพ่อทำงานคนเดียว แล้วก็ไหนจะค่ากับข้าว ค่ากิน ค่าอะไรหลาย ๆ อย่างในครอบครัวเอาไว้ใช้ก่อน เพราะว่าพ่อทำคนเดียวไม่ทันแน่นอนค่ะ แล้วก็เราก็เห็นแม่พูดอย่างนี้แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ เราก็แบบ ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจค่ะ แต่ว่าเราเข้าใจแม่มากกว่า เพราะว่าพ่อทำงานคนเดียวแล้วซึ่งเขาทำไม่ทันแน่นอนค่ะ เพราะว่าไหนจะต้องส่งค่านู่นค่านี่ แล้วก็ต้องค่ากินภายในครอบครัว แล้วก็ซื้อของเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยคิดในใจว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแหละ เพื่อให้ตัวเราเองอะมีเงินใช้เองโดยไม่ไปรบกวนพ่อกับแม่ แล้วในขณะที่เรา กำลังเล่นโทรศัพท์อะค่ะ เราก็เจอโพสต์ของพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซเราค่ะ โพสต์ขายของกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ยมันขายได้เงินจริงหรอ มันต้องทำยังไงบ้าง มันต้องลงทุนยังไงบ้าง มันจะได้กำไรไหม แล้วมันทำได้จริงไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยทักไปถามพี่คนนึงค่ะ ซึ่งเป็นพี่ที่อยู่ในเฟซเหมือนกันค่ะ เป็นเพื่อนในเฟซ แล้วก็ทักไปถามว่า เนี่ยถ้าเปิดบิลอันเนี้ยค่ะ เท่าไหร่ มันต้องยังไง มันต้องขายยังไง แล้ว ได้จริงไหม อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ถามเขาไปเรื่อยๆจนเราเข้าใจ พอเราเข้าใจว่าการขายของมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ เราก็เลย ตัดสินใจเปิดบิลสบู่มา10ก้อนเลยค่ะ เป็นสบู่มะเขือเทศดำค่ะ เปิดบิลมา10ก้อน ใช้เงินลงทุนไปทั้งหมด300บาท เงิน300บาทที่ ตัวดิฉันเองอะค่ะได้เอามาเปิดบิลนะคะ ไม่ใช่ตังค์พ่อและแม่ค่ะ แต่ว่าเป็นเงินของดิฉันเองค่ะ ซึ่ง เก็บจาก เงินไปโรงเรียนค่ะ ซึ่ง แม่ให้ไปวันละ50บาท ซึ่งค่าโรงเรียนนะฟรีค่ะ เราก็เลย ตัดปัญหาตรงนั้นไปได้เลย เพราะว่าเรากินข้าวฟรีอยู่แล้ว ส่วนขนมนะคะ เรากินวันละ10บาท20บาทค่ะ แล้วก็ออมไปเรื่อยๆจนถึง300บาท แล้วก็เอามาเปิดบิลสบู่ค่ะ ค่ะในขณะที่เรารับสบู่มะเขือเทศดำมาขาย10ก้อนนะคะ ซึ่งขายได้หมดเลยค่ะ10ก้อน ซึ่งเกินคาดมาก ตอนแรกก็คือแบบกล้าๆกลัวๆที่จะขายมากกลัวขายไม่ได้บ้างขาดทุนบ้างอะไรบ้าง ก็คือขายได้หมดเลยค่ะ10ก้อน เราก็เลยตัดสินใจไปเปิดบิลอีกรอบนึงค่ะ เอาอีก10ก้อน ซึ่งก็ขายได้หมดเหมือนกันค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เริ่มสนุกและเริ่มนั่นเริ่มนี่เริ่มแบบอยากขายของและอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็เลย ตัดสินใจไปเปิดบิลอีกสินค้าอีกตัวนึงมาค่ะ ก็คือเจลปิ๊งค่ะ เป็นพวกเซรั่มบำรุงผิวให้ผิวขาวอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเปิดบิลมา10ซองนะคะ ซึ่งโพสต์ขายทุกวัน แต่ว่าไม่มีออเดอร์เลยค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงขายไม่ได้ถึงไม่มีออเดอร์ เราโพสต์ขายได้ประมาณ 10-20 วันนะคะ ซึ่งลูกค้าไม่มีเลยค่ะทุกคน เราก็เลยแบบว่า เหนื่อยใจ แล้วก็เลยเอามาใช้เองค่ะ10ซอง ถ้าถามว่าขายเจลปิ๊งไม่ได้กำไรแล้ว ไม่มีคนซื้อสักซองเลยอย่างเงี้ย เราท้อไหม เราจะเลิกเป็นแม่ค้าออนไลน์ไหม เราจะเลิกขายไหม ก็คือนะ ตอนนั้นคิดว่า ไม่ท้อค่ะ แล้วก็จะไม่เลิกขายด้วย จะหาของอื่นๆขายต่อไปค่ะ เพราะว่าถ้าเราขยัน ถ้าเราแบบ มุ่งมั่นกับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะค่ะ ดิฉันเชื่อว่ามันต้อง ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นดิฉันก็หาของขายมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ ขายได้ตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่พอขายเจ๊ปิ๊งไม่ได้ปุ๊บหาสินค้าอื่นมาแทนปุ๊บก็คือขายได้ตลอดเลยค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าทำไมเจ๊ปิ๊งของเราอะที่รับมารอบที่2อะทำไมมันขายไม่ได้ เราก็งงเหมือนกัน แต่เราก็หาของขายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราอยู่ม.4 ค่ะ ซึ่งตอนม.4 เรามีโทรศัพท์คู่ใจ1เครื่องค่ะ คือ Samsung J2 นะคะ ซึ่งเครื่องนี้ค่ะ พ่อเป็นคนซื้อให้นะคะ ในราคา 2,000 บาท ซึ่งเป็นมือ2ค่ะ ไม่ใช่มือ1นะคะ <laughs> แต่ก็ทนค่ะ จนคือมาขึ้นม.4 นี่แหละค่ะ มันรู้สึกแบบว่าเครื่องมันแหลกๆ เครื่องมันแบบเริ่มเออๆอะค่ะ โพสต์ขายของไม่ค่อยได้ ตอบแชทลูกค้าก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันค่ะ เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากได้ใหม่ค่ะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าขอพ่อกับแม่ ซึ่งเราไม่ได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าทั้งบ้านนะคะ พ่อทำงานคนเดียวค่ะ ไหนจะส่งเราเรียน ส่งน้อง ส่งค่ากับข้าวในบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ แต่ก็อีกใจหนึ่งเราก็คือสงสารพ่อแล้วก็เข้าใจเขาด้วยแหละค่ะว่าเขาน่าจะทำคนเดียวไม่ทันนะคะ เพราะว่าภาระเขาเยอะ เราก็เลยมีความคิดว่าเราจะต้องหาอะไรทำสักอย่างและที่ไม่ใช่การขายของออนไลน์ค่ะ เราก็เลยเก็บลูกไข่เน่าค่ะ ตามแถวบ้านขายแล้วก็รับเขียนรายงานกศน.แล้วก็รับจ้างโพสต์งานลูกโซ่ รับจ้างทำงานทุกอย่างที่ได้เงินควบคู่ไปกับการขายของออนไลน์ค่ะ จนมีเงินเก็บได้ 2,000 นะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเรามี 2,000 และเราเอาไปผ่อนก็ได้ไม่ต้องซื้อสดก็ได้ เพราะว่าเรามีแค่นี้ก็ทยอยส่งผ่อนเอาค่ะ ซึ่งโทรศัพท์ที่ดิฉันซื้อมานะคะ อยู่ในราคา 7,000 บาทค่ะ ซึ่งวางดาวไป 2,000 แล้วส่งเดือนละ 1,000 บาทนะคะ ส่งประมาณ 7 หรือ 8 เดือนนี่แหละค่ะ ดิฉันส่งไปเอง 5 งวดค่ะ ส่วนอีก 2 งวดหลังเหมือนพ่อจะเป็นคนส่งให้ค่ะ เพราะว่าในช่วงนั้นดิฉันเหมือนมีปัญหาด้านการเงินนิดนึงค่ะ เพราะว่าเงินไม่พอส่ง เพราะว่าต้องเอาไปซื้อนู่นซื้อนี่ค่ะ เราก็ต้องซื้อของส่วนตัวเราค่ะ จนแบบว่าเงินมันไม่พอที่จะไปส่งโทรศัพท์ พ่อก็เลยเป็นคนหนุน2 เดือนหลังให้เราค่ะ ซึ่งมันก็เป็นความภาคภูมิใจของดิฉันอีกอย่างหนึ่ง อาชีพแม่ค้าออนไลน์นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ดิฉันไม่ต้องแบมือขอพ่อแม่ไปวันๆ ซึ่งมันรู้สึกภูมิใจมากที่เราสามารถซื้อของทุกๆชิ้นได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง สิ่งที่ประทับใจนะคะ ก็คือในช่วงเวลาที่ดิฉันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองพยอม คุณครูได้เปิดกิจกรรมนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ ซึ่งนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จะต้องลงมือปฏิบัตินวดกับคุณครูในโรงเรียน ซึ่งเราไม่ชอบและไม่อยากเรียนอย่างมากที่สุดค่ะ ทุกครั้งที่เรียนตัวดิฉันเองก็จะไม่ตั้งใจในสิ่งที่ครูสอนเลยสักครั้ง จนมีวันหนึ่งทางโรงเรียนบ้านดงได้เปิดศิลปหัตถกรรม ซึ่งครูบอกว่าจะส่งนวดฝ่าเท้าไปแข่งด้วย ได้ไม่ได้ค่อยว่ากันถือว่าหาประสบการณ์ค่ะ ซึ่งตัวดิฉันเองก็ได้ถูกดึงตัวไปเป็นหมอนวดกับเพื่อนๆ อีกหลายคน ซึ่งครูมองว่าเราตัวใหญ่น่าจะมีแรงเยอะประมาณนี้ค่ะ เราก็เลยหาข้อปฏิเสธอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นครูที่ปรึกษาก็จะนัดซ้อมทุกๆวันในคาบบ่าย และมีการพาออกไปนวดจริงตาม งานนิทรรศการ ต่างๆ และพาออกไปนวดกับชาวบ้านในชุมชน จนถึงวันแข่งจริง เราทุกคนต่าง เต็มที่กับการนวดฝ่าเท้ามากๆเลยค่ะ จนได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 และได้ไปแข่งต่อในระดับจังหวัด ที่จังหวัดลำปางค่ะ ได้ที่ 10 มี 30 โรงเรียนค่ะ ซึ่งตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงช่วงเวลาที่ดิฉันขึ้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ดิฉันจึงได้รับการเป็นหัวหน้า นวดค่ะ จึงทำให้ดิฉันชอบและรักในการนวดในงานบริการ จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ดิฉันเลยคิดว่าในอนาคตอยากจะเปิดร้านนวดของตัวเอง แล้วก็ มีแบรนด์เป็นของตัวเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะบอกทุกคนว่า ใครที่กำลังหาความฝันหาความเป็นตัวเอง สิ่งที่ตัวเองรักยังไม่เจอนะคะ ก็ขอให้ หาแล้วก็ค้นพบ มันให้ได้นะคะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าเราจะ ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเรา แล้วเราจะรู้ว่าเราต้องการสิ่งไหน เหมือนกับตัวดิฉันเองในเมื่อก่อนเลยค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรในอนาคต จนได้มาลองมือทำด้วยตัวเอง จนรู้ว่าสิ่งนี้ สิ่งที่เราทำไปเนี่ยคือสิ่งที่เราชอบจริงๆ และเรารักมันมากๆ เช่นการนวดฝ่าเท้าและการขายของออนไลน์ค่ะ นี่ค่ะ